ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลู่เพลิน Official ครับ ขณะนี้ทีมงานเก็บของเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องเตรียมตัวออกเดินทางกันต่อครับ เราจะไปทางใด แลนทางใด
สะพานสี่ติ
ฮะ
ได้เรียนสะพานสี่
เสียงแลนลุมบ่
เอ้ย โอ้ยบ่ได้เรียนลุ่มนี่แหละ
ฮะ
เรียนลุ่มนี่แหละ
เบิ่งทางกันครับ
สะพานสี่นี่ครับ
สิเอาแบบใด จาก จี พี เอส ครับตลาดนัดวัดศรีครับ ตำบลบ้านเก่าครับอำเภอพานทอง แม่นบ่บ้านเก่าพานทองบ่
แม่น แม่น
แล่นเส้นใดดีวะ
เข้าสาม เข้าปากเข้าปากทางอันนี้
สาม แต่ถ้าข่อยไปนี่ข่อยไปพี่เด้ บ่ขึ้นเด้
เสีย ก็บ่ได้ขึ้น
อ่า แล้วข้าเจ้าสิไปจั่งใด ถ้าถ้าไปนี่ทางบ่ค่อยอันนี้วะ
อันไหน
ไปละค่อย นำก้นติเพิ่นสินำก้นข่อยเด้ ข่อยบ่ค่อยขึ้นทางด่วนนะ
บ่ขึ้น ขึ้นไป
นี่สิแล่นขึ้นทางด่วนยิ่งตรงเลยเด้อ นะครับ ถ้าปรึกษากันบ่เรื่องใด
เอ้ยกูได้เฮาเราหยอกก่อนนะนี่ เอออาจารย์คิดว่าจะเฮาออกก่อนนะ
ไปครับเดินทางครับพี่น้อง พากันเดินทางออกเดินทางครับไปกันต่อครับ เจอกันตลาดนัดวัดศรีครับอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับพี่น้อง
เรียนเขาจะนัดเด้อ โอ้อย่าพากันเรียนเขาตลาดนัดเด้อ อยู่ โอ้โห เธอบอกเธอบอกเธอบอกฟังนี่มันก็ ก็จิบ่ถือคือเรา
อืม
อันบอกฟังนี่มันก็สิบ่ถือคือเรา ความแดนกลับ
เพิ่นก็น่าจะแล่นขึ้นทางด่วนหรือเปล่าบ่แน่ใจครับไป
เรียนเดือบไต
เลียบใต้ รถติดแท้แน่นอน
เขาหนาวัด แดนไต่เขาหนาวัด บ่ต้องเขาอันบ่ต้องเขาทั้ง พันอัน ปากเก่าพันอันบ้านเก่า เอาไป
ระยะทางบ่ไกลครับระยะทางไกลสุดกับแปดสิบโลแปดสิบห้า แปดสิบหกโลครับ ประมาณนี้ครับ ผมสิลองเสี่ยงเบิ่ง เสี่ยงเบิ่ง บ่ขึ้นทางด่วน ผมสิออกซ้าย ทีมงานส่วนมากเพิ่นจะแล่นขวาเบิดนะครับ ขึ้นทางด่วน
ขึ้นไปทำไม
แต่ทีมบอลบ่ไปละทางด่วนเพราะว่ามันทางมันบ่ค่อยดีครับ ทางออกไปเนี่ยบ่ค่อยดีปานใด รถหลาย สิลอง
ไม่ค่อยดีอะ โรงงานผมเนี่ยเจ้าพาโรงงานนี่เหรอ
ไอเชียนไปขวาดิ
เขาเรียนเยี่ยมแต่เราไปเรียนใต้ทางด่วน
ฮะ
เขาไปเรียนใต้ทางด่วน
ไหวอยู่บ่ใต้ทางด่วน ไปไปก็ไป
เรียนใต้ทางด่วน
ไปก็ไปนำกันนะครับ ไปกับไปนำกันนะครับเดินทางไปนำกัน
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
เจ็ดสิบสามโล
แม่นแล้ว
เดินทางไปนำกันครับพี่น้องยามเช้า
ประเด็นประเด็นมองนี้ตัว รถไหลปัดสายสายลมแตก ตรงไม่เบรกขี่ขี่ข้างขี่ข้างหน้างาน แล้วเต้นพวกครับ
ถ้าขึ้นทางด่วนแล่นรถทางด่วนเลยก็ย่นระยะได้ อีกครับ แล้วก็ใส่ความเร็วได้ครับ
ว่าง เอาเปลี่ยนเลยดิ เปลี่ยนชื่อเลยดิ เปลี่ยนชื่อเป็นวังเลยดิ
ตอนนี้ก็หกโมง หกโมงสี่สิบนาทีครับตอนนี้
บ้านฉันบ้านฉันเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเป็นวังเลย
วันอาทิตย์ รถบนหนาลายแล้วมั้งวันอาทิตย์
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวา
ออกอันนั้นก็ได้ว่าออกอีหยังวะ บ้านบึงบินไปอีหยัง
ขึ้นก็
ฮะ
เราเราเราฟ้าขึ้นไปเราฟ้าเลยเรียบเรียบ
บ่ทันแล้วดอก
เลี้ยวขวา
พอเราไปกว่านั้นละพอเราไปกว่านั้นเราก็เรียบรถไปดิ
นะครับผมแลนผมจะบ่ค่อยขึ้น หาเติมน้ำมันก่อน ได้บ่วะบ่ได้ เติมหน้างาน
หน้างานอะไรพี่
ใกล้ๆงาน
เฮ้ยกูได้หน้างานอ่ะขี่ออกจากงานมาเลย
ต้องเติมสองบิน ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับขออนุญาตเดินทาง
ขี่
เอาไว้พอกันครับคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ